สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่2นะคะ วันที่2ตุลาคม 2566 มาดูซิว่ามีอะไรอยู่ในกล่อง พ่อกำลังอ่านหนังสือสวดมนต์อยู่นะคะ <laughs> มี2กล่องจ้า พัสดุ2กล่องจ้ะ แนว เดี๋ยวจะแกะนะคะ แกะกล่องที่1ก่อน แกะกล่องที่1ก่อนนะคะ กล่องที่1ค่ะ พ่อสวดมนต์อยู่
อืม
ดูสิมีอะไรอยู่ในนี้ มีอะไรอยู่ในนี้ตาดาว
แกะนะ
แกะกล่องพัสดุ
อืม ไม่ใช่
สั่งซื้อมา
อะไร
สั่งซื้อมา
อืม
โลชั่นกันแดด
อืม
โลชั่นกันแดด กล้อง ก็นี้ สอง
เอาไปขาย อืม ไปขายนะ
ไม่ใช่ เอามาใช้ เอามากิน นี่ไง คอลลาเจน เรียบร้อย ได้แล้ว มาใส่เหมือนเดิม
เอาไป ขายขาย ไม่ได้ขาย
ขายอะไร เอามากิน
อืม
อันนี้มา ชา แล้วก็คอลลาเจน อ้าวพ่อ เสร็จแล้ว1กล่อง ได้ครบหรือเปล่า มีอะไรบ้าง ครีมใต้ดวงตา มีอะไรบ้าง อันนี้ มีป้ายด้วย <laughs> มีความไม่มีความ สวยงาม รีไซเคิล โลชั่นกันแดด <laughs> ไอ้พ่อนอนแล้ว <laughs> พ่อนอนแล้ว พ่อชูสองนิ้วหน่อย เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไม่ได้ทายาให้พ่อ พ่อสวดมนต์ ต่อไป กล่องที่สอง มีกล่องที่สองด้วย เงา กล่องที่สอง พ่อสวดมนต์เสร็จแล้ว <laughs> แม่นอนหลับ แม่นอนหลับ ขอเห็นปะ แม่นอนหลับ แม่นอนหลับอยู่ พ่อเอาขาลงดิ มองไม่เห็นหน้าแล้วขาบังหน้า <laughs> เออ